สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน รื้อหลังคารถตู้นะครับ จะเป็นหลังคาเดิมนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากถอดนะครับ อยากกุความร้อนนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ หรือเดินสายไฟนะครับ คลิปนี้ผมเลยมาทำการสอนครับ ว่าต้องรื้อยังไงนะครับ เพื่อนๆได้ไปทำตามครับ ตัวนี้จะเป็นรถตู้ตัวเก่านะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมี กรรไกรนะครับ ไขควงแบนก็ได้นะครับ แล้วก็ปากแกเบอร์ 14 นะครับ ที่จะรื้อหลังคา ตัวนี้จะเป็นตัว ผมแปลงขึ้นมาเพื่อจะทำ เป็นตัวดึงขาเป๊กนะครับ จากตัวหลังคานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ เป็นกรรไกร หรือจะกระชากบนรถก็ได้นะครับ เมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ถอด ตัวสายเบลต์นะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาของตัวรถนะครับ เพื่อที่จะถอดหลังคานะครับ มองเห็นไหม เราก็จะมาทำการถอดนะครับ จะถอดตั้งแต่กาบตัวบนเฉยๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้รื้อง่ายนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีรถเดิมๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อยากจะกุความร้อนหลังคานะครับ กันความร้อนหลังคานะครับ แล้วก็ตัว ด้านซ้ายนะครับ ก็ถอดเหมือนกันนะครับ ถอดไปแล้วนะครับ เราก็แกะตำแหน่งเป๊กนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้ ใช้ไขควงแบนนะครับจิ้มออก ทิ่มเป๊กออกนะ ก็ดึงออกครับหากล่องหรือถุงอะไรใส่ไว้นะครับ ก็กระชากออกได้เลยครับ กระชากออก ตัวด้านข้างก็ต้องถอดตัว คล้องนะครับ ฝาเครื่องนะครับ ใช้เป็นสว่านมือก็ได้ครับ หรือ สว่าน ไฟฟ้าก็ได้ครับ ก็กระชากออกมาเลยนะ จากนั้น เราก็มาถอดฝาไฟนะครับ แกะออกมาเลยนะครับ ทั้งหมด3ตัวครับ ด้วย ก็ด้านหน้ารถ3ฝานะครับ หากล่องหรือถุงนะครับใส่ไว้ มันจะมีน็อตอยู่ข้างในตัวไฟนะครับ2ตัว แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ถอดน็อตในตัวไฟออกนะครับ ทั้ง3ตัวเลยครับ หากล่อง หรือถุงนะครับใส่น็อตไว้ให้มันครบนะครับ ทำการถอดขั้วสายนะครับ ด้านหลังไฟนะครับ ก็ถอดออกมาได้เลย3ตัวนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาถอดด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวบังแดดนะครับ ตัวบังแดด แล้วหาไขควงแบนนะครับจิ้ม ตรงมือจับด้านข้างรถก่อนครับเพื่อจะเปิดฝา หาตำแหน่งน็อต แล้วก็ถอดออกนะครับ ออกตัว แล้วก็ม่านบังแดดนะครับ มันจะมีทั้งหมด3ตัวครับมองเห็นได้ แล้วก็ถอดน็อตออก ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็จะถอดออกทั้งซ้ายและขวานะครับม่านบังแดด ก็มี ฝานะครับพัดลมอากาศของตู้แอร์หน้าครับ แล้วก็กดเข้าไปที่จะถอดออก จะมีน็อต ฝั่งละตัวนะครับด้านใน นี้ครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับช่องแอร์ ช่องแอร์ที่เป็นช่องแอร์ใหญ่ จิ้มด้านล่างเลยครับ ใช้กรรไกร นะครับ จิ้มด้านล่าง แยะไปด้านล่างตัวไฟ ก็ จะถอดสายออกนะครับ สายตัวปรับแอร์นะครับ จะมีน็อตด้านในนะครับ2ตัวนะครับ ก็ทำการ ถอดออกนะครับ ครับก็จะถอดออกหมดเลยครับ ทั้งหมดมันจะมี4ตัวนะครับ จากนั้นเราก็จะมาถอดตัวเป๊กหลังคาครับ เพื่อที่จะนำหลังคาลงด้านล่าง จะใช้เป็นกรรไกร หรือกระชากเอาก็ได้ครับ กระชากแล้วเป๊กมันจะกระเด็นนะครับ กระชากออกก็ง่ายเหมือนกัน แต่ต้องเก็บเป็กไว้ดีๆนะ ไล่กระชากซ้ายขวา เป็กมันกระเด็นลงด้านล่างไม่เป็นไร ครับ ก็กระชากออกเลยนะครับ ด้านหลังด้วย ก็จะลงมาทั้งแผ่น แบบนี้ครับ ค่อยๆตะแคงครับลงจากรถ ครับก็จะได้ หนึ่งท่อนนะครับ จากนั้นตัวข้างในเราก็ กระชากเหมือนกันนะครับ แล้วก็กระชาก เมื่อออกหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆดึงด้านข้าง ก็กระชากดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ หรือหลังคาเดิมนะครับ สภาพ เดิมๆก็ลักษณะนี้ครับ จะแปะ ผ้านะครับ บนหลังคาประมาณ2 ชิ้นนะครับอยู่ด้านหน้า ถ้าเราอยากจะกุกกันร้อนก็ ดึงผ้าออกนะครับ ผ้าตัวนี้ออกนะครับ ก็จะไล่แปะ วัดตัดข้างล่างนะครับ กันความร้อน เก็บเสียงนะครับเวลาฝนตก ตรงนี้ เราก็มาไล่เก็บ เป๊กหลังคาครับ ให้ครบทุกตัวนะครับ ที่จะประกอบคืนนะครับ เพื่อนอยากเดินสายไฟเครื่องเสียงก็เดิน มาได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกยอดชมและการติดตามครับ ขอบคุณครับ